ตรงนี้ครับสี่ตี้ครับตรงนี้ครับยัดในย่าบอกว่าเดือดแน่นอนแม่จ๋าครับ แต่มาดูตรงนี้ครับจ่าอม จ่าอมอยู่คนเดียวซะด้วยครับสล็อตที่เจ็ดกับสล็อตที่สี่ เพื่อนเขาโคบไกลให้ครับแต่เพื่อนเขาเปิดน็อกดาวน์มาที่สล็อตสี่หนึ่งคนนะครับ น็อกครับโอ้โหสล็อตสี่น็อกไปสองคนครับชะอมบอกพี่เองครับพี่เองพี่ไหวครับ ตรงนี้ชะอมเก็บ สล็อตสี่ออกไปหนึ่งคน
เอเคเนี่ยนะมายิงนะ โอ้ โหเขียวแต่เก็บท่านนี่เก็บอยู่มันไม่ขึ้น
เขาไม่ปิดไมค์ออครับ
คันมาหรอคันมาให้กู
อ่านะครับชอบสี่ไปน็อกทาง ไอ คิว Google นะครับเขาไปยิงกันที่ไหนครับอ๋อมีซาเวนี่ครับที่ลงยัดกันอีกหนึ่งที่ครับ แล้วก็ไมต้าอีกหนึ่งที่ครับ
โอ้โหเขียว คำบอกอยู่ถึงหก เรียบร้อย
อ่าแต่ตรงนี้ครับสล็อตสี่หายไปสองคนนะครับจากทางเจอุสั่งลุยครับ
โอ้ อีกที่น้ำเขียง
หรือรอยัลของเรานั่นเอง
คน คนหลายโพ นี่เป็ด ถึงเปีย ได้ของ
แล้วมาจนตัดมาที่รถเจ็ด
ได้ได้ของได้ดีกว่ากันนะ
โรติต้นเจ อาร์ ครับตรงนี้เจอกับที่อีสานครับ มันมีสล็อตมีสามที่ครับตรงนี้ครับ
ถึงเปีย ได้ของได้
ไอ คิว
ของทั้งหมด
แล้วก็อีสานแล้วก็สล็อตแปดอีกหนึ่งที่ครับ ทางอีสานน่าจะชุบกันเสร็จแล้วครับ ของคู่หูดูโอครับ บี บี อีสานครับ สล็อตแปดก็โอ้ตรงนี้ยัดกันสนุกสนานเลยครับ นอนนานอนมาครับนอนมา อ่าแล้วครับตรงนี้ก็เดือดครับเมืองมีแต่เมืองเดือดๆครับยัดในย่าเราก็มีสามตี้สี่ตี้ครับ โคตร เจ อาร์ ของ ไอ คิว ครับ นี่คือทีมใหม่มาครับ เจ อาร์ กับคู่พี่คู่ใจของเขา แต่ที่อื่นก็ยังไม่ยิงกันนะครับอ่าครับจังหวะนี้ อ่าเรียบร้อยครับ ไอ คิว หายไปหนึ่งครับสล็อตสิบแปดน้องใหม่ของเรา ทางโมจิเป็นน็อกใครครับ น่าจะเป็นยัดในย่าครับ อ๋อเป็นทางไมต้านะครับ อ่าตรงนี้ครับ อีสานกับสล็อตที่แปด แต่มีสล็อตสิบแปดที่นั่งอยู่เนียนๆครับตรงนี้ อีสานบีบีบอกโอ้ผมไหวพี่ผมไหวผมมาคนเดียว ประตูโดดรอบแรกครับรอบนี้ครับอีสานบีบีไปน็อกทางสล็อตแปดได้หนึ่งคนครับ และอีสานบีบีโดนสวนมาจากสล็อตแปดครับแล้วก็น็อกดาวน์ครับ แต่ทางที่สล็อตสิบแปดของ ไอ คิว นี่เขานั่งเนียนครับคนนี้ พี่ไม่รู้หรอกว่าผมอยู่ตรงนี้ครับ ยาไหนยาก็คิวฟีดเงียบๆนะครับ แต่ที่ไมต้านั่น น่าจะหายไปหนึ่งสล็อตนะครับ หายไปสองสล็อตนะครับตอนนี้ ดี เอ็ม จี กับ สล็อตสี่กับสล็อตสิบห้าครับ แต่ตรงนี้ครับทำดูทรงกันอยู่ครับ แต่อีสานบี ชุบเพื่อนขึ้นมาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ แต่สล็อตสิบแปดของ ไอ คิว นี่เขาเริ่มเปิดเผยตัวตนนะครับเขาเริ่มวิ่งฟาร์มนะครับ แล้ว ไอ คิว ต้น เจ อาร์ ไปน็อกทางที่อีสาน ไอ คิว บอกเดินเลยพี่เดินเลยจ้าพี่จ๋านำทีมไปทางกูเกิลโอ้โหโรทิต้น เจ อาร์ น็อกชอบสี่ไปอีกหนึ่งคนของตี้อีสานครับนอนมาครับ และ ดี ดับเบิลยู ไปน็อกทางแองโตนี่ครับ อีสานบีวิ่งมาจะชุบเพื่อนครับแต่ โลแต่ต้น เจ อาร์ กับ Google ยังหาไม่เจอครับว่าเขาอยู่ไหนครับ แล้ว ดี ดับเบิลยู ไปเก็บ แองโตนี่ออกจาก เกมไปที่เรียบร้อยครับ ตรง ไอ คิว กับ ต้น เจ อาร์ ครับวันนี้เฟสแรกของเรามาแล้วนะครับ รถไม่มีอะไรไม่มีหรือเปล่าครับตรงนี้บวกเพลินครับ ไม่มีใครถอยครับ เจ ดี สู้เสือครับแต่จะสู้วงได้ไหมแค่นั้นครับ อ่าตรงนี้สล็อตที่แปดของตี้ ไอ คิว ครับไดโนเสาร์เขาก็ยังไม่จากไปจากตรงนี้นะครับเขายังเนียนอยู่ตรงนี้ครับ แต่สล็อตแปดเขาจะรู้หรือไม่ว่ามีคนอยู่ตรงนี้หนึ่งคนครับ แต่เขาอาจจะได้หนึ่งเงาหรือไม่ครับตรงนี้ จะมีคนเหงาหรือไม่ครับ มีคนเหงาหนึ่งคนครับตรงนี้ครับลูกซองครับเอาแต่โดนเพื่อนเขาเตะมาได้ครับ ตรงนี้น่าจะมีอะไรตัดไปที่ ตรงนี้ครับ ไอ คิว Google ครับ แต่เขาก็ยังไม่ออกไปจากตรงนี้นะครับแต่ สล็อตห้าเขาชุบเป็นเสร็จขึ้นมาหนึ่งคนแล้วครับ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับตรงนี้ วงเฟสสอง เหลือสองนาทีครับ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรครับเราไปดูที่อื่นบ้างครับ อ่าแล้วคิว Google ไปน็อกสี่ ชอบสี่ครับตรงนี้ สามทีมตรงนี้รถไม่มีเขาจะเข้าวงกันยังไงครับ สรุปชอบสี่นี่นับน็อกสองรอบแล้วนะครับแต่เขายังอยู่ในเกมครับ แต่สล็อตแปดบอกผมไม่ไม่อยู่แล้วพี่จ๋าผมเข้าวงแล้วจ้า ส่งเพื่อนสองคนน่าจะ อ๋อรถแรงครับเขาไปกันสองคนครับทิ้งเพื่อนไว้หนึ่งคนในเมือง แต่เพื่อนเขาก็ต้องเดินออกไปครับ ตรงนี้ครับ ไอ คิว กับ สล็อตห้าเนี่ยครับ ครับ และต้น เจ อาร์ ครับชอบสี่อีกหนึ่งรอบครับรอบนี้เขาจะอ๋อโดนต้น เจ อาร์ ซ้ำออกจากเกมไปเลยครับ อีสาน บี กับ Google และต้น เจ อาร์ ตรงนี้ครับ เก็บทุกตัวแล้วครับ และ Google น็อกไป และโดนอีสานจากเกมไปและต้น เจ อาร์ น็อกทางอีสาน บี บี อีสานและเพื่อนเขาโดดลงมาจังหวะนี้ ต้น เจ อาร์ จะทำยังไงต้น เจ อาร์ ต้น เจ อาร์ เก็บ ที่อีสาน บี บี อีสานออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้ว บี ทู ซี เขาไปน็อกกับปืนตรงไหนครับเอาตรงนี้จบกันแล้วครับดูตรงนี้ครับหัวสะพานตอมอตรงนี้ครับเดือดครับ ทาง เคแบงค์ ครับ แต่ภาพไม่โหลดครับรอแป๊บครับตรงนี้ ทางหัวสะพานตรงนี้ ต่อเพื่อนเพื่อนน็อกดาวน์ครับสล็อตที่สาม โอ้สามสล็อตครับตรงนี้ครับสามตี้ครับ สล็อตที่เอ็ดสล็อตสิบสองสล็อตสามครับตรงนี้ แล้วเขาบนมาเขาจะมาเอาสล็อตสิบเอ็ดไหมครับ และการนี้น็อก น็อกไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ ดี บี ครับ เดี๋ยว บี ทู ซี เปิดก่อนครับ และโดน ทางบีดีตลบหลังมาครับสล็อตสิบสอง บี ทู ซี และโดน มาอีกทีมครับสล็อตแปดเพิ่ง move ออกจากตรงไอ้นี่มาครับ เขามาเข้าข้างหลังสล็อตสิบสองของ บี ทู ซี ครับ หายไปสองครับ บี ทู ซี ตอนนี้ครับวิกฤตยานงครับอยู่ตรงกลางครับ เหลือผู้เล่นสองคนครับ และโดน สล็อตแปดน็อกอีกครับ บี ทู ซี วิกฤตจัดครับตรงนี้ครับ โดนล้อมทั้งสิบแล้วเรียบร้อยครับยิงรถระเบิดไป บี ทู ซี ออกจากเกมไป เขาน่าจะเหลือคนเดียวแล้วครับสำหรับ บี ทู ซี บี ทู ซี เหลือหนึ่งคนครับแล้วก็หำไดโนเสาร์ของ ไอ คิว ก็เหลือหนึ่งคนครับเหลือต้น เจ อาร์ ครับ สล็อตที่แปดตอนนี้ move มาตรงนี้ แล้วซ้ายของวงก็มีการปะทะกันครับ แต่ภาพทำไมคนเยอะครับตัวนี้เหมือนแบบโหลดช้าจัดเลยครับ ตรงนี้ครับสล็อตสิบสี่กับสล็อตหก เพื่อนชุบผมด้วยเพื่อนผมอยากเล่นเพื่อนเขาบอกตรงนี้ แล้ว บี ทู ซี น่าจะออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คนสุดท้ายโดนไปเมื่อกี้นะครับ และตอนนี้เขาชุบเพื่อนกันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เขาไม่มีเลือดแล้วครับวงเฟส เฟสที่สามดีดไปที่รูนตรงนี้ครับประสัก ซากปลักหักพังครับ ต่างคนต่างมุฟเข้าวงครับสำหรับบานาน่าตรงนี้ เอา position เล่นที่ มุมเขาตรงนี้ครับเนินเขาตรงนี้ถือว่าสวยน่าดูครับ แต่เขาไปที่เก็บไปที่ AirDrop ครับตรงนี้มีอะไรครับของ AirDrop อ๋อมีทาง เอ็ม เค สิบสี่ พร้อมกอดสามหมวกสามครับ ซ้ายของวงที่ ควารี่ก็ยังไม่เข้าวงกันครับ ผมบอกเลยว่าวงเก็บยิ่งกว่ามดกัดนะครับตรงนี้ถ้าท่านไม่เข้าวงท่านจะโดนมดกัดนะครับมดทั้งรังนะครับท่านผู้ชม บอกเลยว่ามดทั้งรังครับตรงนี้ แต่เขาก็จะเพื่อนบอกไปเถอะเพื่อนอย่าดักสุดเลย สองสิบสี่ยังยังยังคาใจอยู่ครับเขายังไม่ไปครับ และฝั่งโน้นครับบานาน่าไปนอกทาง K-Bank แล้วก็ ที เค Bank ครับเขาน่าจะมุฟเจอกันที่บนเขาตรงนี้ครับ กับเมืองน้ำตรงนี้ โอเคไว้โอเคกับเกม และเหลือหนึ่งคนครับสลับสล็อตสาม น่า น่าจะรอดครับตรงนี้ เรียบร้อยครับสำหรับสล็อตสามออก จากเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับจากสล็อตสิบหกครับ สล็อตแปดตรงนี้มีพื้นที่เล่นครับอยู่ในตัวบ้าน และตรงนี้เขายังไม่จบกันนะครับสำหรับตรงควอรี่ตรงนี้ครับ เขายังไม่พากันไปเข้าวงครับกำลังเคลื่อนพลครับ ผมบอกเลยครับว่าวงเจ็บนะครับพี่ชาย หมดมดกัดครับวงนี้ มาแล้วครับเขาทีมมาโอสามสล็อตครับตรงนี้ครับ เขาจะไปทีมไหนกันครับ ระหว่างสล็อตที่เจ็ดครับกับสล็อตสิบครับ วันนี้เดือดจัดครับคนเยอะครับ เข้าพื้นที่หาเอาพื้นที่เล่นไว้ก่อนครับรอเฟสหน้าครับวงดีดไปที่บ้านน้ำกับเตินเนินเขาตรงนี้ครับ ตรงไหนเขายิงกันครับหน้า อ๋อขอบซ้ายตรงนี้ครับ สล็อตสิบเขาโมจิหรือเปล่าครับ ค่อนข้างปึกครับ และสล็อตเจ็ดเขาวนมาที่ที่บ้านกลางทุ่งผักบุ้งหลงเหลงตรงนี้หรือไม่ครับ เขาเรียกเพื่อนมาช่วยแล้วครับตรงนี้ และทางหนึ่งก็หนึ่งฝนน็อกทางสล็อตสิบสี่ไปหนึ่งคน และมีที่รอย่ออยู่ในบ้านคนเดียวครับผู้หญิงหนึ่งคนกับผู้ชายสองคนหรือเปล่าครับตรงนี้ อย่าขึ้นมานะจ๊ะพี่จ๋าตรงนี้ รอย่อเมื่อวานนะครับเขาเป็นแชมป์สำหรับของเมื่อวานนี้ครับ สล็อตนี้ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับ เขาเรียกเพื่อนมาเค แล้ว เป็นของรอย่อ คนเดียว โดนน็อกโดนเก็บออกจากเกมไป ไม่น่ารอดครับ และเรียกเพื่อนมาเพื่อนจะมาร่วมชะตากรรมกับเขา อีกหนึ่งคนหรือไม่ และกลางวงเดือดจัดเลยครับ โอ้พื้นที่ไม่ค่อยมีครับมีแต่เนินเขาครับแถวนี้ ต้น เจ อาร์ นี่อยู่คนเดียวครับตรงนี้เขาเห็นนะครับ เขาจ้องเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่นะครับหน้า ถ้าเขาลูดนะเขาจะได้สามไหมครับ หนึ่งครับสองครับ ต้น เจ อาร์ ของเรา ได้ไปสองน็อก เขาจะได้ไปสามน็อกหรือไม่ครับ เขาได้ไปหนึ่งคิวนะครับ เขายังอยู่ได้ครับตรงนี้ และทาง ดี บี น็อกโซน วงจบที่บนเขาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ ยากจัดเลยครับ ไม่มีพื้นที่ให้เล่น ทาง ดี บี เหลือหนึ่งคนครับตรงนี้ เซอร์โอหรือเปล่าครับตรงนี้ เอาละครับพื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นหุบเขาแล้วครับ เอาละทางชะอมโดนสล็อตที่หกน็อกครับ แล้วก็เก็บออกจากเกมเกมไปเลยครับ เขาก็ต้องพื้นที่เข้าวงครับสล็อตที่เจ็ด แต่สล็อตหกเขาก็ มีเขาก็เหลือหนึ่งคนเหมือนกันครับสล็อตเจ็ด สล็อตเจ็ดสล็อตหกเหลือหนึ่งคนครับสล็อตสิบเอ็ดก็หนึ่งคนครับ แล้วก็สล็อตสิบแปดก็หนึ่งคนครับ เต็มสี่มีสล็อตสิบสามนะครับ มีแค่สล็อตสิบสาม เต็มสี่แค่เต็มตี้แค่ตี้เดียวครับตรงนี้ครับ และสล็อตที่เจ็ดก็คนสุดท้ายก็น่าจะออกจากเกมไปแล้วครับ เกมที่ออกจากเกมไปแล้วครับ โอ้ตรงนี้มีพื้นที่เล่นครับสำหรับสล็อตสิบสามแต่เขาต้องรับการมาเยือนของสล็อตสิบสี่ครับตรงนี้ เพราะพื้นที่เขาสวยครับตรงนี้ และสล็อตสิบสามเปิดสล็อตสิบสี่ครับหนึ่งคนน่าจะไม่รอดแล้วครับสล็อตสิบสี่ คนเดียวสี่คิวครับตรงนี้ครับสล็อตสิบสี่ปั๊มยานอกวงวงเจ็บมากครับพี่ชาย แล้วก็ไม่รอดครับ ออกจากเกมไปที่เรียบร้อยครับตรงนี้ครับเหลือสิบเอ็ดคนห้าทีมครับ สล็อตสล็อตแปดอยู่บนเขาครับ ดับ บี ทู ซี ก็จบ ออกจากเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับ น่าจะน็อกบูโซนนะครับ นี่ครับตรงนี้มีงานขาวให้เล่นครับโอ้วงจบอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับสล็อตแปดบอก โอ้ย หวานเจี๊ยบครับตรงนี้สำหรับสล็อตแปด แต่ภัยเงียบของโลซิตัน เจ อาร์ ครับตรงนี้สำหรับ ไอ คิว หนึ่งคน ผู้รอดชีวิตจากเซเวนี่ครับตรงนี้ มาแล้วครับสล็อตสิบสามเขามาแล้วครับเขามาแล้วครับมาแล้วลูกจ๋าครับตรงนี้ มาสามคนครับไอ้มาสามคนครับ แต่ครับนี่ครับตัวแปรครับ ต้น เจ อาร์ นี่ครับ แต่เขากลับมาเก็บต้น เจ อาร์ ก่อนครับแล้วทางนั้นจะเสีย position หรือไม่สล็อตสิบสาม เหลือแปดชีวิตกับสามทีมครับ สี่สามหนึ่งครับ เอาละครับถ้าสล็อตสิบเอ็ดจกสล็อตสิบสามสักสองคนนะครับสล็อตแปดบอกผมผมได้พี่ผมได้นะครับจังหวะนี้ แต่สล็อตแปดที่พื้นที่สวยนะครับบนเนินเขาตรงนี้ แต่สล็อตสิบสามถ้าโดนสล็อตสิบเอ็ดฉกนี่วิกฤตยานงครับ เนี่ยครับตัวแปรสำคัญครับ สำหรับสล็อตสิบเอ็ด แล้วสล็อตแปด ยิงไปสล็อตสิบสามเจ็บมากครับ เจ็บจัดครับ แต่อย่าโผล่ออกไปให้สล็อตสิบเอ็ดเห็นนะครับงั้นถ้าจะโดนฉกขาทันทีนะครับ น็อกต่อต้านลูกรักเลยครับสำหรับสล็อตสิบสามแล้วสล็อตสิบสามน็อกสล็อตแปดได้หนึ่งคนเขาบอกเขาจะเดินหรือไม่ครับ น่าจะเดินนะครับและโดนน็อกไปหนึ่งครับเดินมาแล้วเทศกลับมาอีกหนึ่งครับ เป็นสล็อตแปดน็อกไปสองชุบหนึ่งครับไปชุบเพื่อนครับกลับขึ้นมาเล่นครับ แล้วสล็อตแปดออกจากเกมเป็นอันดับสามครับ แล้วสล็อตที่เป็นเหลือหนึ่งคนยิงแกมมา แล้วเหลือสองหนึ่งครับจังหวะนี้เหลือสองหนึ่งครับสำหรับสล็อตสิบเอ็ด และเขาน่าจะชุบเพื่อนกันทั้งขุดทั้งหมดแล้วครับสองคน กลับมาเป็นสี่หนึ่งครับสล็อตสิบเอ็ดบอกว่าผมจะให้คิวพี่หรือไม่จังหวะนี้สล็อตสิบเอ็ด ออกครับ และเรียบร้อยครับ